สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารินะคะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูขั้นตอนการเพาะพริกหวานหรือพริกยักษ์นะคะ จากเมล็ดผลสุกของเขานะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็แกะเมล็ดพริกนะคะ ออกให้หมดเลยค่ะ พอแกะเสร็จแล้วนะคะ นำเมล็ดนะคะ ลงไปเพาะในถาดได้เลยค่ะ ซึ่งถาดที่ใช้นะคะ เป็นถาดขนาด สองร้อย หลุมค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ใส่เมล็ดพริกนะคะ ลงไปในถาดนะคะ หลุมละ สอง เม็ดค่ะ ในดินส่วนที่ใช้เพาะนะคะ เป็นพีทมอสแบบเพาะเมล็ดนะคะ ที่ใช้พีทมอสในการเพาะ เพาะพีทมอสนะคะ ไม่มีสิ่งอื่นเจือปนเลย ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียนะคะ เชื้อรา แล้วก็สารเคมีค่ะ แถมเขานะคะ ก็ยังสามารถระบายน้ำได้ดี และก็มีออกซิเจนในตัวสูงมากด้วยนะคะ เราเลยตัดสินใจเลือกพีทมอสเป็นวัสดุเพาะค่ะ พอนำเมล็ดนะคะ ใส่ในถาดเสร็จแล้ว ให้นำพีทมอสนะคะ โรยกบเมล็ด ไปอีกรอบนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่พอประมาณพอนะคะ หลังจากใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็รดน้ำนะคะ แล้วก็นำถาดไปเข้าโรงเพาะได้เลยค่ะ หรือที่ร่มๆที่มีแสงแดดรำไรนะคะ ที่มะลินะคะ นำเขานะคะ ไปไว้ที่โรงเพาะ เนื่องจากว่าบ้านมะลินะคะ มีน้องหมาไซนะคะ ที่แสนซนและก็อยากรู้อยากเห็นเป็นชีวิตจิตใจค่ะ ก็เลยป้องกันเขานะคะ ไม่ให้เขาไปคุ้ยเขี่ยของเราได้นั่นเองค่ะ หลังจากทำการเพาะเสร็จแล้วนะคะ คอยรดน้ำเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าให้ดินเขาแห้ง หรือว่าแฉะจนเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ใบของเขาเหลือง และก็เหี่ยวและก็ตายได้นั่นเองค่ะ ถ้ามีอาการใบอ่อนปวกเปียกนะคะ เป็นสัญญาณบอกได้เลยค่ะว่า รากนะคะของเขาจะเริ่มเน่า และไม่สามารถนะคะ ดูดรับสารอาหารและก็น้ำได้แล้วนะคะ วันที่ สิบเอ็ด นะคะ หลังจากเราเพาะเมล็ดไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เขานะคะก็เริ่มทยอยงอกออกมาเรื่อยๆนะคะ ทีละหลุมสองหลุมค่ะ พอให้เราได้เห็นกันนะคะ วันที่ สิบสี่ หลังจากการเพาะนะคะ ต้นพริกก็เริ่มงอกจนเต็มถาดแล้วค่ะ แต่จะมีขณะที่คละๆกันไปบ้างนะคะ จะมีก็ต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ปะปนกันไปค่ะ วันที่ สิบเก้า นะคะ หลังจากการเพาะเมล็ดนะคะ ก็จะเริ่มเห็นใบจริงของเขานะคะ แทงออกมาเล็กน้อยนะคะ จะมีต้นแคบบ้าง เล็กบ้าง แล้วก็ มีลักษณะใบไหม้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นเดือนเมษายนนะคะ อากาศก็ร้อนมากๆนะคะ และมะลิเองนะคะ ก็นำถาดเพาะไปไว้ในที่โรงเพาะด้วยนะคะ ซึ่งโรงเพาะของมะลินะคะ เป็นผ้าใบพลาสติกอีกด้วยนะคะ เลยทำให้โรงเพาะของมะลินะคะ มีความร้อนอบอ้าวมากขึ้นนะคะ กว่าเดิมอีกนะคะ เลยทำให้เกิดใบไหม้เกิดขึ้นได้แบบนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ หลังจากการเพาะนะคะ ใบจริงเขาก็จะจะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ พอเราเห็นแบบนี้นะคะ เราก็นำต้นกล้าของพริกหวานของเรานะคะ ไปลงปลูกนะคะ ในถุงเพาะได้เลยค่ะ ในส่วนวัสดุที่มาริใช้นะคะ จะเป็นดินเพาะค่ะ ที่เราซื้อถุงละ สิบ สิบห้า บาทอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีปุ๋ยคอกค่ะ กากมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ เนื่องจากว่าบ้านมะลินะคะ เป็นดินประเภทนี้ซะส่วนใหญ่นะคะ ก็เลยต้องใช้ดินตัวนี้มา มาเป็นส่วนผสมด้วยนั่นเองนะคะ วันที่ สี่สิบหก นะคะ หลังจากการเพาะตอนนี้นะคะ ต้นของเขาก็งอกสูงขึ้นมาประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วได้แล้วนะคะ มะลินะคะ ต้องบอกก่อนว่ามะลิปลูกเขาเพื่อจำหน่ายนะคะ ทุกคนก็เลยจะนำถุงเพาะพริกหวานนี้นะคะ ไปวางไว้ที่หน้าร้านเพื่อจำหน่ายนะคะ มะลิจะจำหน่ายถุงละ สิบห้า บาทนะคะ แต่ว่าในถุงนะคะก็จะมี อ่า อยู่ สองถึงสาม ต้นนะคะ แล้วก็จะแบ่งไว้ปลูกเองเป็นบางส่วนด้วยนะคะ เพราะว่าจะเอาไว้ทานเองด้วย แล้วก็เอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับมะลิด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ